เอ้าเฮ็ดหยังล่ะจำปี
ลงรายชื่อคนกู้ยืมเงินล้าน
เอ้าฮอดคิวแล้วตัวนี้
เออ
อื
มื้อนั้นน่ะอบตโดก็
ม
จ่ายแต่หมากมาเด้นี่
เอ้าคือสิได้จ่ายแต่หมาก
ผู้ใดบักพริกอยู่หน้าบ้านนั่น
โอ
ตากแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่น
้ หือ
ต้นกับดอกบ่จ่ายข่อยแหม
โอ้ย
เจ้าได้สันคนอีหยังนี่
เอา นี่สูตรเด็ด นี่ ท่ามองใดนุ่มมองนั้น ท่านา นากะนุ่มใสพร้อมท่าแขนแขนกะใสกะนุ่ม
อืม
ท่าสนนองยังหยุ่มเลย
เออ นุ่มเลยนี่นะ
นุ่ม
โอ้ผสมหยังแน่ล่ะนั่น
โอ้ยนี่นม โยเกิร์ต
เออ
ผลไม้หลายชนิดเลย นี่มีหอดน้ำผึ้งบุนะ
ปาด ผสมกันเนี่ย
เมียนนี่คน
คู่อุ้มนี่สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง
เขา อืม
บ่ต้องปรุงผสมมาให้แล้วเป็นก้อนมาแล้วเรียบร้อย
โอ
มีสอง้สูตรผู้เด้ สูตรล้างหน้ากับสูตรถูตัว
อืม
เออนี่แล้วก็เลอฟ้า
อืม
เป็นผู้ยาผู้ยิ่งต้องหูจักดูแลเจ้าของ
อืม
จำปีนี้มีติดบ้านตลอด
แม่นติ
ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
และก็อีกเบอร์หนึ่งเด้อนี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สอง
อืม
ส่งฮอดบ้านคือกัน
โอ้ยดีเนาะ
เออ
อืม โอ้ย
ครูอุ้ม
หึ
มื้อวานข่อยไปคลองถม ซื้อสุดมางามงาม
บ่
ไปลองน้ำข่อยปะ
ไป
มานิ้ว
เฮ้ย ว่างว่างนี่ ใส่เดี๋ยวนี้สุดนั่น
บ้า สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิ่งลิงก็มี อะไรนี่ ผลิตภัณฑ์เรือฟ้า บ้า <laughs> เอียงนี่ หืม โยเกิร์ต <laughs> โยเกิร์ตปะกะคัก อุ้ยแมนโพด อุ้ยโยเกิร์ตอีหลี อืม ก็ได้ยินเสียงสองคนนั่นปะ ออแมมอแมมเลย เฮ้ย อุ้ยอย่าฝ่ามาเด้ออย่าฝ่ามาเด้อ
เป็นไงครูอุ้มสุดงามบ่อุ้ยงามคัก
เอ้าอบตโด มาแต่โดนเจ้า
มาบางใดนี่ล่ะ
โอ้ เอา ครูอุ้ม
อืม
โยเกิดเจ้าคือเหลือซ้ำนี่ มันเหยบ่
เอา อุ๊ย โยเกิร์ตอีหยังมันสิเหยได้
เอามันคือเหลือหน่อยเถอะล่ะ
โอ้ย โอ้ยกะยามันเถอะซ้ำนี่ก็ท่าได้ดอก
เออเนาะ
อืม เบิ่งเบิ่ง จะเป็นหยัง
อิหยัง
บ่มีหยัง
ข้ามหมองนั้นเนาะ
อืม โอ้ยนุ่ม เห็นบ่ผิวสดชื่นพร้อมเด้ สวย
เลอฟ้า เข้าใจเราเข้าใจผู้หญิง สั่งเลยโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ความลับที่ไม่ลับสำหรับคุณผู้หญิง